แม่นเบิดเลยพี่น้อง น้องสาวเก็บเอาพี่น้อง บ่มีกะต่าเด้อทุกคน อยู่คันแทนานี่
โอ้ย
เดี๋ยวสิค้างหม้อใบส้มกล้วย มาพี่น้อง ตักกินเลย ตักกินก่อนให้ สบายดีพี่น้อง สบายดีเด้อทุกคน มื้อนี้เป็นมื้อดำนา จักมื้อที่เท่าใดบ่จื่อแล้วพี่น้อง ดำอยู่คู่มื้อ <laughs> ดำจนหน้าดำเบิดแล้วทุกคน แต่ว่ามื้อนี้ก็พิเศษสุดก็คือมีอันพี่น้องทางหนองไผ่เพิ่นมาดำนาซอย เป็นนายดองเนาะ รู้สึกว่ากังวลนำกล้า ย้านกล้าบ่พอพี่น้องเอ้ย คันบ่พอก็สิได้ไปหลกกล้าเนาะ ไป นี่ได้พี่น้องมาดำนานำทุกคน สามคนนายดอง เมื่อยยู้กล้า สลัดเมื่อยยู้กล้า มาเด้อพี่น้องมาซอยดำนา มื้อนี้ดำหลายคน คันสิว่าเมื่อยกะ แต่กะม่วนพี่น้อง หยอกกันยองๆแยงๆ หลายคน ปักซอยกันไว ไฮ่ใหญ่กะแล้วไว นาแข็งกะเหลือไฮ่เดียวพี่น้อง ตอนนี้นี่ อันนี้เขาเอิ้นว่านาแข็ง เพราะอยู่เทิงเนี่ยคือเป็นบ่อนที่ว่าแข็งกว่าจะทางลุ่ม แล้วกะยับลงลุ่มแล้วพี่น้อง บัดนี้ ตอนนี้ก็ได้เกือบ จักสิว่า 70% ก็แม่นเนาะ ฮอดอยู่กว่า 70% ฮอดเนาะ 65 บ่ 70 แล้วเนาะ โอ้ มีแต่ผู้ไวๆ พี่น้อง เป็นเวลาที่เร่งด่วน ด่วน <laughs> บ่ แคนดี้ดำนานะพี่น้องเอ้ย ควายหลับตาแล่นก็บ่เหยียบกกข้าว หมูลอยน้ำก็บ่เหยียบ
ไฮ่แล้วไฮ่นี้ขึ้นบ่
แล้วไฮ่นี้ขึ้น
คันว่าแล้วไฮ่ลุ่มนี่ขึ้น คันว่าแล้วไฮ่นี้ขึ้น แล้ว
ดำนาน่ะกองก้นพี่น้อง ถอยหลัง เวลาเกี่ยวข้าวผัดไปหน้า งงบ่ทุกคน เกี่ยวข้าวน่ะย่างไปหน้า บอกก็ผู้ใดอยากก้าวหน้าละให้เกี่ยวข้าว ผู้ใดอยากถอยหลังละให้ดำนา อยากเบิ่งคนย่างถอยหลังให้มาเบิ่งคนดำนา หยุดไปนำพี่น้องเอ้ย พักโปมือไปนำ จักหน่อยก็แล้วละทุกคน ไฮ่บักใหญ่หนึ่งไฮ่นี่ เหลือไฮ่สุดท้าย ก็ลงลุ่มปุ๊บบัดนี้ น้ำก็เริ่มแห้งได้แล้ว ฝนตกไฮ่เมื่อวานนี่ก็น้ำบ่หลาย แล้วละพี่น้อง ไฮ่ใหญ่ ป๊า เจ็บโปมือ เบิ่งนิ้วมือ จนแดง ไป ขึ้นไป ຂຶ້ນ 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 ຫິວເຂົ້າແລ້ວ. ຄຶ້ມຝົນມາອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງ ໄດ້ຍິນແຕ່ສຽງຟ້າຮ້ອງ ສົງໄສຝົນຊິຕົກລະ ຄິດວ່າໄດ໋. ຫາລ້າງຂີ້ຕົມກ່ອນ ສາວແປລາວລ້າງຂີ້ຕົມ. <laughs> ຂຶ້ນແຕ່ດຳນາແລ້ວພີ່ນ້ອງ ເຫັນເຫັດເຜາະ <laughs> ແຕ່ວ່າມັນເຖົ້າແລ້ວບໍ່ຈັກ. ນີ້ໆ ເບິ່ງ ມື້ເຊົ້ານີ້ໄດ້ຢູ່ຄັນພາຍພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ໄດ້ຢູ່ໄຮ່ນາ. ນີ້ ບໍ່ແມ່ນໄຮ່ນາ ຄັນແທນາເນາະ. ມັນເຖົ້າແລ້ວບໍ່ຈັກ ຢ່າມັນເຖົ້າເດ້. ອຸ້ຍ ເຫັດເຜາະໜັງເດ້ນີ້.
ໂອ້ ຜູ້ເຖົ້າພໍ້ເຫັດເຜາະວ່າ
ເຫັດເຜາະໜັງ. ເອົາ ມັນຄືມີອັນ ມີຝາຍຢູ່ຊະ?
ເຜາະຝາຍ
ເຜາະຝາຍບໍ? <laughs> ນ້ອງຊາຍຫຍອກ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ພໍແກງຢູ່. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ຈະຄືແຂ້ວຄົນນີ້ເນາະ. ນີ້ ດອກໃຫຍ່ເດ້. ໄດ້ຈັກດອກນີ້? ເຈັດດອກ. ປາດ ພີ່ນ້ອງ ບໍ່ໄດ້ແມ່ນນ້ອຍໆເດ້. ນີ້ໆໆໆ ປາດ ເຫັດເຜາະເບິດເລີຍ. ນີ້ໆໆໆ ອັນນີ້ກໍແມ່ນ ອັນນີ້ກໍແມ່ນ ອັນນີ້ກໍແມ່ນເບິດເລີຍ. ນີ້ໆ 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 ປາດ ແມ່ນເບິດເລີຍ.
ເອົາໃນໃສ?
ນີ້ໆໆ ເຫງົາຫຍ້ານີ້ແມ່ນເບິດ. ແມ່ສະແປເກັບເອົາໂຕນີ້ກ່ອນພີ່ນ້ອງ. ຂຶ້ນມາແຕ່ດຳນາທຸກຄົນ ແລ້ວຫາເຫັດເຜາະຕື່ມໂຕມື້ເຊົ້ານີ້. ນ້ຳເດີ ຝົນກໍຊິມາພໍຝົນ ເອົ້າເຈົ້າ.
ມາແລ້ວ ມາໄວໂພດຝົນນະ.
ມາໄວໂພດບໍ?
ເອົາມືເຂີ່ຍຖົມບໍ່ໄດ້ນະ ລືມ ເຂີ່ຍຖົມນຳບໍ່
ນີ້ ໂຕນີ້ກ່ອນ ດອກບັກໃຫຍ່ນະ. ແມ່ນເບິດເລີຍພີ່ນ້ອງ ເຫັດເຜາະນີ້. ຝົນກໍມາພໍຝົນ ຊ່ອຍກັນເກັບກ່ອນ. ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ນີ້ເຫັນບໍ່? ງາມອີ່ຫຼີ.
ຫັດອອກ ຫັດອອກໃໝ່ເນາະ.
ອອກໃໝ່ ຄັນມັນອອກໃໝ່ເຫັດເຜາະໜັງນະ ເຮົາຈະລູບເບິ່ງ ມັນຊິເປັນໝອນໆຂາວໆ. ຄັນມັນແກ່ແລ້ວມັນຊິເປັນສາກໆ ລູບເບິ່ງເດີ. ປາດ ແມ່ນເບິດເລີຍພີ່ນ້ອງ ເຫັດເຜາະອອກໃນຄັນແທນາ. ເບິ່ງຊິແພນກ້ອງໃຫ້ເບິ່ງເດ້ ຄັນແທນາເລີຍພີ່ນ້ອງ. ອ່ະ ເກັບເອົາ ໃຫ້ນ້ອງສາວເກັບເອົາພີ່ນ້ອງ. ບໍ່ມີກະຕ່າເດີທຸກຄົນ ຢູ່ຄັນແທນານີ້. ເຮີ້ຍ ອັນພໍດີຍ່າງມາເບິ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຮົາຄິດວ່າມັນຕ້ອງມີເຫັດເຜາະ ພໍຍາມອັນເຫັດເຜາະອອກໃໝ່ນະ ມາເບິ່ງນະບໍ່ເຫັນ ເຫັນແຕ່ດອກເຖົ້າມັນ ມັນຊິມາອອກຍາມຝົນນີ້. ນ້ຳ ນີ້ສອງໄປ ແມ່ນບໍ່ລະ?
ເອີ ດອກນ້ອຍກຳລັງອອກ ກຳລັງງາມ
ມັນກຳລັງອອກ ກຳລັງງາມ ແມ່ນເບິດເລີຍ. ນີ້ເຫງົານີ້ ນີ້ ແຕ່ເຫີບຈະບຸຈະບຸຍຢູ່. ເຫັດເບິດທັງນັ້ນເລີຍ.
ສອງ
ປາດ ງາມອີ່ຫຼີ. ໃສ່ໃບຕອງກຸມໃຫ້ ໃສ່ພວກແກງໃສ່ ຂ້າງທາງນີ້ມັນໜ້າຊິອອກເນາະ.
ມັນມີສາຢູ່.
ສາວແປຍັງໃສ່ຊຸດດຳນາຢູ່.
ດຳນາ.
ປາດ ຄຶ້ມຝົນແລ້ວນະ ຍ້ອນລົງມານີ້ແລ້ວປຽກເບິດ.
กำลังขาดน้ำพี่น้องเอ้ย มีบ่ เดี๋ยวสาวแปหาก่อนพี่น้อง พอดีได้กินแลงแกงเห็ดเผาะ <laughs> เดี๋ยวสิล้างเห็ดก่อนทุกคน น้ำมันใสงามแฮง โอ้ย พี่น้อง น้ำขาวงามอีหลี ฝนน่
ะ ถุงยางเด้ ถุงยางกันโทรศัพท์
ถุงยางนั่นกันโทรศัพท์อยู่รถพุ้นเด้
อ มาไวอีหลี บัดสิมา
เบิ่งเด้อ กำลังหายว่าฝนบ่มา <laughs> ล้างในน้ำมันอันออกไวกว่าล้างในอันน้ำบาดาลที่เฮาสูบนี่เด้
อ ล้างได้อยู่
ล้างง่ายเนาะ เห็ดเผาะยามฝนน่ะมันอันน่ะ ฮากมันบ่จับกับดอกมันปานใด ถ้าว่าเห็ดเผาะฝ้ายน่ะแซ่บกว่าเห็ดเผาะหนังพี่น้อง แล้วมันก็ขาวงามเป็นตาแซ่บ ก็อาจสิบ่สะอาดปานใดเนาะ ไปล้างน้ำอีกเทื่อนึง ฝนยังบ่ได้มาเนาะ น้องว่าฝนสิตก เอื้อยก็ฮุบใส่ฮุบใส่แล้วพี่น้อง คันเวลามันถืกน้ำนะ เห็ดเผาะนะมันสิงาม เห็ดเผาะฝ้ายนะ เพราะว่ามันขาวคือนวลฝ้าย แล้วก็มีใยคือนวลฝ้ายนี่ แต่ว่าเห็ดเผาะหนังนะมันสิล้างง่าย แต่ว่ามันสิออกสีเหลืองๆเนาะ คันฝนมานะพอดีดำแล้วเนาะ เฮาสิบ่ได้พักผ่อน
เออ ลง
ฝนมันก็น่าสิมาแฮงอยู่บ่จัก ครึ้มมาเบิดเลย ฝนตกค่ำเลย
ไปทุกคน
มาแล้วพี่น้อง สาวแปกำลังหายฝน มืดจ้ำกลางคืน ไป ฟ้าวแล่น ฟ้าวแล่น ย่านฝนตกค่ำ ตกแฮงเด้อนะ
ในบ้านนะ คือเรียกว่าอีหยัง
บ่แม่นเปียกบ่ละบ่เสื้อผ้านะ
เฮาว่าไผจูดอันต้นไม้ จูดอันเตา เออ ฝนเนาะ เออ ตกอยู่บ้านก่อน
เด้ ป้า อยู่บ้านนะขาวจังปางเลย
เห็นบ่ ขาว
แฮงขนาดนั้นนะ ไป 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 ย่านต้นไม้ <laughs> ขี่รถจักรเมือพี่น้อง มาดำนานะ เวลาอยากเข้าห้องน้ำแล้วฟ้าวขี่รถจักรเมือ เลยขี่รถจักรมาดำนา นาเฮามันอยู่ไกลเด้ ไกลป่า ป๊า ฝนนะแฮงอีหลี รอไปอยู่หลังคาเถียงก็ได้อยู่ มันสะติ ขี่รถเมือได้อยู่บ่ซะ ขี่รถเมือได้อยู่บ่ ไปไปซะ เปียกบ่
เออ ตกอยู่บ้านก่อน คันอยากเปียกเนาะ
มาเสย เอารถจักรเข้าโทรศัพท์ เอารถเข้าโทรศัพท์ เอาโทรศัพท์เข้ารถ เดี๋ยวมา ป๊า ฝนมาพี่น้อง เดี๋ยวมาอยู่เถียงกันก่อน ไป
ໂອ້ຍ ສົດລົດເຮົາໄດ້ເວີຍ.
ໄດ້ເຫັດເຕັມກະບຸງພີ່ນ້ອງ. ຝົນກະຕົກສົມໃຈອີ່ຫຼີ ຢາກຕາກຝົນແຕ່ເຫິງແຫຼະ.
ຕາກນ້ຳ
ຄຸ້ມຄ່າ. ໜາວ ຕາກໜາວ
ເວລາເຫັດ
ນ້ອງເຂົາໃຫ້ສຽງໝາ. ປາດ ພີ່ນ້ອງ ອັນນ້ຳເບິດແລ້ວ ເຮົາວ່າຊິໄດ້ພັກຜ່ອນ ຝົນກໍເປັນໃຈແຮງ ຢ້ານສາວລັດໄດ້ພັກຜ່ອນເນາະ ເພິ່ນວ່າຢາກໃຫ້ຕົກຈົນເຊົາດຳພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ອູ້ ແມ່ນບໍ່ ຈົນພໍນ້ຳ. ນີ້ເຫັດເຜາະໜັງ ເຫັດເຜາະຝາຍ <laughs> ອະໄລຄືເວົ້າບໍ່ຖືກນີ້.
ຜັກບຸ້ງໃສ່
ເຂົາເອີ້ນວ່າພລິກວິກິດໃຫ້ເປັນໂອກາດ ເພາະວ່າຝົນຕົກແຮງພີ່ນ້ອງ ໜາວກໍແມ່ນຢູ່ ແຕ່ວ່າເຮົາເອົານ້ຳຝົນລ້າງເຫັດ ແມ່ນ ເບິ່ງ ເອົາມາໄດ້ຢູ່ ໂທລະສັບກັນຖືກຄົນຫຼາຍປານໃດ. ພີ່ນ້ອງ ຝົນຕົກແຮງອີ່ຫຼີ ນ້ຳຈົນມີ ບັດນີ້ໄດ້ດຳຕໍ່ເນື່ອງເລີຍ. ຝົນຕົກ ຝົນເຊົາແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ກໍເລີ່ມ <laughs> ຊິເມືອໃຜເມືອມັນແລ້ວ. ຖຽງເຮົານະປຽກເບິ່ງແດ່ທຸກຄົນ ຝົນຕົກມາພັດປຽກ ປຽກຄັກ ກໍບໍ່ຄັກປານໃດ ແຕ່ວ່ານັ່ງບໍ່ໄດ້ ແຕ່ວ່າບ່ອນອັນຊຸມໜ້ອຍບໍ່ປຽກ ພໍດີ. ດຽວເຮົາຊິໄປລ້າງເຫັດເຜາະແກງກ່ອນພີ່ນ້ອງ. ສອງມື້ແລ້ວເຮົາແກງເຫັດ ສອງຫຼືສາມກໍບໍ່ຮູ້ເນາະ. ປາດ ຮູ້ຈັກແຕ່ວ່າຕອນນີ້ນະ ຄືຮູ້ສຶກວ່າໜາວແຮງ ຝົນໜ້າຊິຕົກເບິດຄືນບໍ່ຈັກພີ່ນ້ອງ. ມື້ແລງກໍນອນຫຼັບສະບາຍ ມື້ອື່ນກໍດຳນາຄືເກົ່າເນາະ. ແລະທີ່ສຳຄັນກໍຄືສາທຸ ມື້ອື່ນໃຫ້ຫຼົກກ້າງ່າຍໆ ຄືແບບວ່າຄັນຝົນຕົກແບບນີ້ ເຮົາໜ້າຊິດຳຈົນແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ອີກປະມານ ລັດວ່າເຕັມທີ່ 10 ມື້ບໍ່ຈັກແລ້ວ ຄາດໄກເກືອບເຕີບເດ້. ຄັນວ່າໄວກວ່າຫັ້ນກໍຄືອາທິດໜຶ່ງເນາະ ຄັນແບບວ່າມີຄົນມາດຳນຳຫຼາຍ. <laughs> ພີ່ນ້ອງ <laughs> ລ້າງເຫັດເຜາະປະໄວ້ຍັງບໍ່ແລ້ວຊ້ຳ ສາວແປມາຫາເຫັດເຟືອງຕື່ມອີກ ເພິ່ນວ່າເຫັນເຫັດເຟືອງ ຫາແນວກິນຕາມຮົ້ວຕາມສວນແຫຼະທຸກຄົນ ມື້ນີ້ນະ. ປາດ ໜາວເດ້ ໃສ່ໆ ໜາວເດ້. ອ່ະ ມີດປາດ ອ່ະ ທຸກຄົນ ເຫັດເຟືອງ ເຫັດເຟືອງທຳມະຊາດ. ມັນຄືອອກສູງແທ້ ຝົນຕົກແລ້ວອອກສູງເນາະເຫັດນະ. ມັນຄືອອກ <laughs> ມັນເວັ້ນນ້ຳ ຢ້ານຖືກນ້ຳ.
ຕອນນີ້ນະຕັດອັນນີ້
ເດ້ນະ ນັ້ນໆ ເຫັນລະ ດຳພີ່ນ້ອງ ດຳຄູ່ມຸມ.
ຝົນຕົກໃສ່ກໍດຳເນາະ.
ໂຕນີ້ແຮງງາມ <laughs> ໂຕນີ້ກໍງາມແທ້.
ວ້າ ເດ້ນະ ໃສ່ ກ້ວຍນີ້ກໍມີ.
ງາມຢູ່ພີ່ນ້ອງ. ຝົນກໍຕົກກະໜ່ຳກະໜ່ຳລົງມາແລ້ວບັດນີ້ ຄັນເພິ່ນໄດ້ຕົກແລ້ວເພິ່ນບໍ່ມີເບຣກ ຢ້ານແຕ່ຕາກ້ອງ ຢ້ານກ້ອງປຽກ. ນີ້ ບໍ່ໄດ້ເອົາກະຕ່າມາເນາະ.
ດຽວຊິບໍ່ມີຫຼາຍ
ດຽວຊິບໍ່ມີຫຼາຍເນາະ. ປິດໄວ້ກ່ອນ. ໃສ ມັນມືດເລີຍ. ເອົາໂລດ ເອົາໃສ່ໃບຕອງກ້ວຍ. ອູ້ ເຫັນແລ້ວ ທາງໜ້າກໍມີດອກໜຶ່ງ ໃສ ຈູມໂພໂວຢູ່. ໃສ ສະເປຍັງບໍ່ເຫັນ. ປາດໃບຕອງກ້ວຍໃສ່ເຫັດ. ມັນບໍ່ມີຍຸງດອກ ມັນອັນນະ ຝົນຕົກ. ຄັນຝົນບໍ່ຕົກນີ້ຫຍຸ້ມສາວແປແນ່ນອນ. ໄປ ທີ່ທາງຂ້າງກໍກ້ວຍທາງຫຼັງ. ເຫັນລະ ງົວບໍ່ຮອດ.
ເອີ ໄຂ່ເດ້ ໄຂ່
ປາມັນໃຫຍ່ເນາະ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ດອກຈູມມັນ
ໃຫຍ່ເນາະ.
ງົວນັ້ນ ຝົນຕົກແລ້ວມັນແລ່ນເລີຍພີ່ນ້ອງ. ພວກກັບອີ່ແມ່ໄລ່ງົວມື້ໃດນະ ວ້າ ແລ່ນຈົນຮອດພຸ້ນ.
ຈຳຕົງນີ້ກໍໄດ້
ເບິດລະ. ເພື່ອຊິເຂົ້າໄປສົນໃນງ່າໄມ້ນີ້ ຝົນຕົກຮຳຕາກ້ອງ ເຫັນບໍ່? ມາຮອດຖຽງແລ້ວພີ່ນ້ອງ ນ້ຳຂາວຈັນພາງເລີຍ. ປ່ຽນກັນລ້າງພີ່ນ້ອງ ມັນເປື້ອນ ຝົນຕົກມາແລ້ວມັນເປື້ອນເນາະ. ແຕ່ທັງເຫັດເຟືອງເຫັດເຜາະພີ່ນ້ອງ ແກງໃສ່ກັນ ຊິບໍ່ຕີກັນບໍ່? <laughs> ແລ່ນຫາຫັ້ນຫານີ້ ຢ້ານເຫັດບໍ່ພໍແກງພີ່ນ້ອງ ສຸດທ້າຍມັນກໍພໍແກງຢູ່ແຫຼະ. ເຫັດເຟືອງກໍຫຼາຍ ເຫັດເຜາະກໍຫຼາຍ. ຍາມຝົນນີ້ນະ ຂໍ້ດີກໍຄືມັນອຸດົມສົມບູນເນາະ ແຕ່ພໍທີນີ້ເຫັດກໍອອກ ໜໍ່ໄມ້ກໍອອກພີ່ນ້ອງ. ຄັນເຮົາບໍ່ໄດ້ໄປຕະຫຼາດ ຫາຢູ່ຫາກິນຕາມສວນຕາມທາງອອກນາ ກໍມີເຫັດພໍໃຫ້ໄດ້ເກັບແກງນີ້ແຫຼະທຸກຄົນ. ອັນນີ້ຄືເຂົາເອີ້ນວ່າສະຫວັນບ້ານນາເນາະ. ຖ້າຜູ້ໃດບໍ່ຮູ້ກໍມາສຳຜັດເບິ່ງເດີພີ່ນ້ອງ. ແນວຢູ່ແນວກິນຄືແບບນີ້ກະແທບຊິບໍ່ໄດ້ຊື້ເລີຍ ເຮົາຫາເອງ. ກະຂໍ້ດີໄປອີກຢ່າງໜຶ່ງເນາະ ແຕ່ວ່າອີກຢ່າງໜຶ່ງກໍຄືມັນເມື່ອຍດຳນາພີ່ນ້ອງ ເຈັບຫຼັງເຈັບແອວ. <laughs> ມາແກງ โอ้ย ໝຸ່ນໆໆໆ ຜ່າເຫັດແກງກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຫັດເຟືອງນີ້ຄ້າຍໆຄືເຫັດອັນລະໂງກເນາະ ມັນຊິເປັນແບບ ເຂົາເອີ້ນຫຍັງເກາະ ເປັນດອກແລ້ວກໍມີໄຂ່. ດຽວຊິຜ່າເບິ່ງເຫັດເຜາະເນາະ ວ່າມັນອ່ອນຫຼືມັນແກ່ພີ່ນ້ອງ. ຖ້າຢາກຮູ້ວ່າແກ່ຫຼືອ່ອນ ນີ້ເຫັນບໍ່ ອ່ອນຄັກບໍ່ພີ່ນ້ອງ ເຫັດເຜາະຝ້າຍ. ນີ້ ป๊າດ ມີແຕ່ດອກຂາວໆງາມໆ. ຖ້າມັນອ່ອນມັນກໍຊິຂາວແບບນີ້. ສຽງຟ້າຮ້ອງພີ່ນ້ອງ ຟ້າຮ້ອງທາງພຸ້ນແຫຼະ ຕົກທາງອື່ນ. ທາງນີ້ກໍລິນ. ເຫັດເຜາະງາມເນາະ. ດຽວເຮົາຊິຜ່າເບິ່ງເຫັດເຜາະໜັງກ່ອນ ເກັບມາແຕ່ໜອງສາເຮົາ. ป๊າດ ງາມອີ່ຫຼີ ພໍຈັ່ງແຕກເຫີບມາຍຸມາຍະຢູ່. ເລັບລັດອາດຊິດຳຈັກໜ່ອຍພີ່ນ້ອງ ດຳນາເລັບດຳ. ອັນນີ້ເນົ່າ ອັນນີ້ຖິ້ມເນາະ ມັນຖືກນ້ຳແລ້ວມັນເນົ່າ. ຂາວງາມ ແກງແຊບເນາະ. ໃສ່ໝໍ້ເລີຍ. ດອກນ້ອຍກໍໃສ່ເປັນດອກເນາະ. ນີ້ດອກນີ້ ป๊າດ ຂາວງາມ. ເອົາໄຂ່ມັນນີ້ ອັນເຟືອງຫຼາຍເນາະ. ລ້າງແລ້ວແລ້ວພີ່ນ້ອງ ດຽວເຮົາຊິຄ້າງໝໍ້ກ່ອນ ແກງເອົາຄືເກົ່າເດີທຸກຄົນ ເພາະວ່າມັນເປັນເຫັດເຜາະເນາະ ຄັນໜຶ້ງຄືຊິບໍ່ແຊບປານໃດລະ ເຫັດເຜາະ ຕ້ອງແກງເອົາ ໃສ່ນ້ຳລົງໄປທຸກຄົນ. ຕັ້ງໝໍ້ໄວ້ແລ້ວພີ່ນ້ອງ ດຽວຊິໄປເກັບເອົາໃບສົບກ້ວຍກ່ອນປະ. ໃບຍອດສົບກ້ວຍນະ ໃສ່ແກງເຫັດກໍໄດ້ ໃສ່ໝົກກໍແຊບ. ເລີ່ມໜາວແລ້ວທຸກຄົນ ມີແຕ່ຜູ້ເມືອເບິດປາແລ້ວ ເຫຼືອແຕ່ສອງສາວຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງ ເຮັດແນວກິນ <laughs> ເຮັດແລ້ວກໍຖືມາກິນຢູ່ບ້ານ. ອີ່ພໍ່ກໍຢ້ານລາວເມື່ອຍພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າຕອນຝົນຕົກແຮງນະ ງົວນະມັນແລ່ນເລີຍ ແລ່ນຕາມທົ່ງນານະ ໄປບັກໄກໆນະ ເຮົາພັດບໍ່ເຫັນ ມົວແຕ່ສຸ້ນຝົນຢູ່ນະ. ບັດແນມໄປ ເອົ້າ ຜູ້ໃດແລ່ນໄລ່ງົວວະ ບໍ່ແລ້ວເບິ່ງອີ່ພໍ່ ບໍ່ກໍລະຂີ່ລົດນຳຫຼັງໄປຮອດກໍໄລ່ໄດ້ແລ້ວ ງົວມັນຕະເຫຼີດ. ລະວັງຢຽບໜາມເດີ ຄູ່ມື້ນີ້ລະວັງງູກັບໜາມ ເຮົາລະວັງໜາມຫຼາຍກວ່າພີ່ນ້ອງ ລະແວງໜາມ. ງາມດີ ຍອດຜັກສົມໂກຍ ເອົາໄປໃສ່ແກງເຫັດກໍໄດ້ ໃສ່ໝົກກໍໄດ້ພີ່ນ້ອງ ແຊບ. ຍອດຜັກສົມໂກຍ ຫຼືວ່າໃບຂີ້ໝອນເນາະ. ງາມອີ່ຫຼີ ມັນຖືກນ້ຳຝົນ ແຕ່ວ່າຄັນຊິເລື່ອງແຊບນີ້ ເອົາໃສ່ໃບສົ້ມຕິ້ວແຊບກວ່າ ແຕ່ວ່າເຮົາບໍ່ມີເນາະສົ້ມຕິ້ວ ມັນຢູ່ພຸ້ນ ຟາກຫ້ວຍພຸ້ນ ໄປບໍ່ຮອດ ບໍ່ຈອດບໍ່ເຖິງ ກໍເລີຍເອົາໃບຂີ້ໝອນໃສ່. ສະຫຼຸບສົ້ມກ້ອຍຫຼືໃບຂີ້ໝອນ ສາວລັດເອີ້ນໄດ້ເບິດສອງຊື່. ພໍ່ເວົ້າກ່ອນນະ ຝົນຕົກລະຫາວພີ່ນ້ອງ ໄຖນາສ່ຳໆ. ຕອນຝົນຕົກແຮງໆນະ ເຂົາສົນຝົນ ລາວກໍໄຖນາຈາດໆ ລາວກໍຜູ້ໃດຄືມືດແທ້. ໂອ້ ຫຍອກມາເບົາເດ້ທຸກຄົນ.
ໂອ້ຍ ມັນມີເພ້ຍເດ້ มีมด ອ້າວ ມັນກໍນ້ຳແຖວນາຫຼາຍເນາະ. ອັນນີ້ນະ ຄັນຝົນຕົກມາບາດນີ້ ນານີ້ເຂົາເຈົ້າໜ້າຊິແລ້ວເບິດ. ເຮົາກະມື້ອື່ນນະ ຕ້ອງອັນດຳໂຕທີ່ວ່າມັນມີນ້ຳເນາະ. ໄປ ເຂົ້າຮົ່ມ ຕາກຝົນດົນບໍ່ໄດ້ ຄາວດຽວ. ມາຮອດຖຽງແລ້ວພີ່ນ້ອງ ດຽວຊິໃສ່ໃບສົ້ມກ້ວຍລົງໄປເນາະ. ໃສ່ໃບສົ້ມກ້ວຍແລ້ວກໍໃສ່ໝາກພິກຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງ. ໝໍ້ກຳລັງຟົດເລີຍ. ໂອ້ ສຸກແລ້ວພີ່ນ້ອງ ແກງຈົນມືດ ແກງຈົນມືດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເບິ່ງແດ່ພຸ້ນ ໄປກິນເຂົ້ານຳກັນເດີ. ແກງເຫັດເຜາະນະມັກ ມັກແຮງອີ່ຫຼີ. ເຫັດເຜາະນະແບບມັນໄດ້ຫຍ້ຳ ມັນປອກໆໆ ອັນນັ້ນມັນໄດ້ລຸ້ນ. ໄປ ດຽວຊິປົງກ່ອນ. ຝົນກໍຍັງຕົກບໍ່ຂາດສາຍຢູ່ພີ່ນ້ອງ.
ມາເດີຄົນ.
ສາວແປເພິ່ນກິນເຂົ້າແລງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ໃສ່ໄງເອົາໄງເອົາຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ວ່າມັນເຂົາສັບໜໍ່ໄມ້. <laughs> ພີ່ນ້ອງຕັກກິນເລີຍ ເມືອບໍ່ໄດ້ ຝົນຕົກຮຳ ຝົນຕົກຮຳທາງດຽວນີ້ນະ. ໜາວສຳລັບນະ ຫິວເຂົ້າແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ດຽວຊິຕັກກິນກ່ອນ ໃຫ້ອີ່ພໍ່ ເອົາໃຫ້ພໍ່ນຳຫຼັງ ມາໃຫ້ພໍ່ນຳຫຼັງ ບໍ່ຜິດ. ມາພີ່ນ້ອງ ປ້າ ໄດ້ບັນຍາກາດອີ່ຫຼີ ຄັກອີ່ຫຼີ ບອກໄດ້ເລີຍວ່າຄັກ. ແຕ່ວ່າຝົນນະຕົກບໍ່ຂາດສາຍເລີຍ. ເຮົາຂີ່ລົດເມືອພີ່ນ້ອງ ຝົນມັນຕົກແລ້ວຢ້ານບໍ່ເຫັນຮຸ່ງ ຄ່ຳ. ສົດແກງເຫັດຈັກບາດກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງ. ມາກິນເຂົ້າແລງນຳກັນທຸກຄົນ. ຫິວເຂົ້າ ຫິວເຂົ້າ. ຕອນທ່ຽງລະບໍ່ຢາກເຂົ້າ ຈະເປັນຫຍັງມັນເມື່ອຍ. ແຕ່ຕອນແລງມາກິນເຂົ້າຫຼາຍໆ. ເຫັດເຜາະ. ແຊບເລີຍ. ຫອມ. ດຽວມັນລວກປາກ. ເຫັດເຜາະມັນອອກຊ່ວງເດືອນ 6 ແລ້ວກໍຊ່ວງຍາມດຳນາ ຊ່ວງເດືອນ 10 ເດືອນ 9 ຫຼືເດືອນ 10 ນີ້ແຫຼະເນາະ. ຍາມເຮົາໄປຢາມໂຕ່ງນະ ເຫັນເຫັດເຜາະອອກແຖວອັນໄຮ່ນາເດ້. ເຈັບຂາກ່ອນ ເຈັບຫຼັງເຈັບແອວ. ມັກບັນຍາກາດ. ຖາມຕາກ້ອງມັນມືດຢູ່ ມືດຢູ່. ກິນເຂົ້າກັບສຽງຂຽດແອກຮ້ອງພີ່ນ້ອງ.
ບ່ອນເຮົານັ່ງກິນເຂົ້າພີ່ນ້ອງ. <laughs> มื้อนี้ลัดกินข้าวก่อนอีพ่อพี่น้อง หิวข้าวแฮง กินข้าวอันเที่ยงกินบ่แล้ว จักเป็นหยังกินข้าวตอนเที่ยงกินได้บ่หลาย ก็เลยต้องกินข้าวก่อน แซ่บ กินข้าวบ่ลูก ลูกม่อนบ่ได้กินข้าว เอาข้าวลูกชายก่อน เมือแล้วพี่น้อง โอเคเนาะ พ้อกันมื้ออื่นเช้าทุกคน ตอนนี้กะฝนเริ่มเบาบางลงแล้ว สิเมือแล้ว มันค่ำแล้ว ขอบคุณขอบใจหลายๆ เด้อพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า ไปแล้ว บ๊ายบาย อิ่ม